อ่าสวัสดีนะครับอ่าวันนี้มารีวิวสินค้านะครับเตาแก๊สนะครับอ่าจาก Lucky Flame นะครับอ่าตัวนี้รหัส เอช คิว นะครับสองหนึ่งสี่นะครับอ่าเป็นเตาตู้นะครับเตาตู้ขาทึบนะครับเตาตู้ขาทึบก็คือขาเนี่ยอ่า ไม่มีไม่มีอ่าไม่ได้ยกสูงนะครับขาก็คือจะติดกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าจะมีออกเป็นสีนะครับแล้วก็มีลวดลายสวยงามนะครับ ด้านบนเป็นสแตนเลสนะครับส่วนตัวตู้เนี่ยเป็นเคลือบสีนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเปิดตู้ให้ดูนิดนึงนะครับดูภายในนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูระบบไฟนะครับอ่านี่นะครับเราเปิดออกมานะครับด้านข้างๆนะครับสังเกตด้านขวามือนะครับอ่า ด้านขวามือจะมี ที่แขวนนะครับอ่าเนี่ยที่เป็นที่แขวนนะครับ แขวนสามารถแขวนอุปกรณ์ได้นะครับแล้วก็ข้างในนี่มีสองชั้นนะครับ อ่าสวยงามนะครับแล้วก็มีถาดขยะด้วยนะครับเดี๋ยวดึงถาดขยะให้ดูนิดนึงอ่าอันนี้จะเป็นถาดขยะนะครับเวลาอ่าเราทำความสะอาดสะดวกนะครับตัวนี้ถอดถอดถอดถาดออกมาทิ้งขยะได้นะครับอ่าแล้วก็โอเคครับเดี๋ยวปิดตู้นิดนึง อ่า โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่าด้านบนนะครับอ่า ด้านบนตัวนี้จะเป็นหน้าสแตนเลสนะครับ เป็นหน้าสแตนเลส นะครับอันนี้ที่เห็นสีฟ้าๆนี่เราติดฟิล์มกันรอยไว้นะครับเวลาใช้งานจริงเราก็ต้องลอกออกนะครับ ส่วนหัวนะครับหัวสังเกตหัวนี่จะเป็น จะต่างจากเตาชั้นนะครับทุกรุ่นเพราะว่าหัวตัวนี้จะเป็นหัวทองเหลืองนะครับ หัวทองเหลืองแล้วก็เป็น โครงสแตนเลสนะครับตัวรุ่นนี้จะไฟแรงนะครับแล้วก็เดี๋ยว ยกถาดให้ดูนิดนึงครับอ่าตัวนี้จะเป็นถาดสองชิ้นนะครับอ่ายกดูนิดนึง อ่านะครับอันนี้ก็ยกทำความสะอาดได้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับอ่าแล้วก็จะมีขาวางภาชนะอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่านี้นะครับเหมือนกันนะครับสองตัวเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับเนื้อเนื้อเนื้อจะเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับอ่าถ้าเกิดเรายกตัวนี้ออกมันก็จะเป็นสแตนเลสข้างอยู่ข้างในนะครับอันนี้เป็นฟิล์มกันรอยโอเคเดี๋ยวลองดูลักษณะอ่าไฟนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดไฟเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมซูมให้ดูไฟนิดนึง นะครับ อ่าเดี๋ยว อ่านี่นะครับเดี๋ยวอุ่นนิดนึงนะครับ อ่านี่เหลือตรงกลางนะครับอ่าเดี๋ยวดูข้างนี้นิดนึง อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวอุ่นนิดนึงนะครับอุ่นนิดนึง อ่า โอเคนะครับตัวนี้นะครับ ยังรับประกันระบบจุดห้าปีเหมือนเดิมนะครับ Lucky Flame นะครับ เอช คิว สองหนึ่งสี่ นะครับถ่ายทำโดยปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับขอบคุณครับ